อาจจะติดนั่น ปลากระมังหรือปลาสร้อย โอ้โหแต่เป็นพวงเลย สิบโมงหน่อยๆเริ่มมาแล้วครับแต้มแรกครับปลากระมังครับผม นานาก็เริ่มกินแล้วคนละตัวสองตัวแล้วครับผมพอสิบโมงขึ้นมาครับ ก่อนหน้านั้นเงียบแล้วครับไปลุ้นกันต่อครับวันนี้จะได้กี่แต้มมาแก้มือหรือจะเงียบครับผมดึงแล้วครับ เริ่มดึงแล้ว เริ่มกินแล้วเริ่มกินแล้ว สิบโมง เอาแล้วครับ กินสิบโมงเริ่มมาแล้วนะทางนี้ กระดิ่งวิ่งกันแล้วครับ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันแล้วครับ อันนี้ครับมีนกมา กินข้าวกินอาหารปลาอีกแล้วครับนี่ อืมมาแบ่งกันกินไปครับ ทั้งปลาทั้งนกเอา โอ้โห เริ่มกินเริ่มกิน ขออีก ซักเกอร์แน่เลย อะไร
โอ้ปลาอะไรพี่
ซักเกอร์ไม่วิ่ง ว่าเลย มาดู
ซักเกอร์ ซักเกอร์ เออซักเกอร์ โอ้ตัวตัวใหญ่เลยอ่ะ
ปลาดูดนึกว่าเดินปลาช่อนซะแล้ว
ครับโอ้โอ้แล้วกินแรงด้วยเนาะพี่เนาะงวบเลย
เออปีดเกาะข้าง ครับ ประมาณสิบโมงห้าสิบครับปี๊ดเลยครับ สายวิ่งปี๊ดคันโน้มครับหรือว่าปลาช่อนหรือว่าปลากาเล่นแล้วครับไหนได้ครับเอเลี่ยนครับ ปลาซักเกอร์ครับผม <laughs> น่าจะไซส์เกือบโลครับปี๊ดเลยครับผม เออพอได้วิ่งครับพอได้สนุกครับผม เสียงลอกปี๊ดเลยครับไป แรงครับ ออกเยอะครับ ยีดยีดครับ กดกด กด กด กดกด วิ่ง คันแรกครับ ช็อกเกอร์อีกแล้ว มันเริ่มเลยทีนี้
โอ้ใหญ่กว่าเดิมอีกแล้ว
ว่าแล้วค่อยค่อยโน้มค่อยโน้มค่อยโน้ม กดค้างโอ้โห ว่าทำไมไม่วิ่ง ตึกแล้วครับ ไม่มีปลาช่อนมากินเลยเอาไส้เดือนเกี่ยวก็ไม่มี เผื่อฟุกเนี่ย
อืม ยังลงคลิปอยู่ไหมครับน้านี่
ใกล้ๆลงอยู่แต่นานๆลงบางทีก็ลงบ้างบางทีไม่ได้ลงมันไม่ที่ที่จะไปตกเนาะ
อืม
ส่วนใหญ่ไปตกมันก็อ่าไอ้เนี่ยอ่างวะ สักหน่อยที่กำมังมัน
อยู่ไหนซื้อตรงไหน
อืมอืมอืมโอเคครับเดี๋ยว แล้วคนโตไปแล้ว
เออคนโตอ่ะกินยาแล้วใช่ไหม ใช่ เออมันก็ทำอยู่วะ มันชอบออดออดแอดแอดเงี้ย อืม อืมอืม โอเคโอเค แค่นี้แหละแม่เจอกัน นะกลับกันครับ
ครับครับครับ ว่างมาตกเล่น
อ่าครับผม
ใกล้บ้านแล้วเนาะ
อืม คนก็เยอะอยู่นะนะเป็นนี่เป็นสิบยี่สิบคันเลยเหมือนกัน <laughs> อ้าวก็ติดอยู่นานแล้วว่าแล้วดึงดึงดึง
ใช่ปลาสร้อย
อืมโอปลาสร้อยแบบนี้เนื้อเยอะย่างย่างกับไอ้นี่ ส้มตำมันได้หลายๆตัวนะ
ใช่ใช่ใช่ สร้อย
วันนั้นไปซื้อตลาด
นะนะตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงหน่อยๆครับอันนี้ก็ชุดสุดท้ายแล้วครับ วันนี้ไม่ค่อยคึกคักครับผมแต่ก็พอมีแต้มอยู่ครับผม ของ ผู้ใหญ่ใบครับผม ศาลาประชาคมหมู่สิบครับผมก็ พอได้แก้เหงาคลายเครียด ความอยากตกครับผมช่วงนี้แม่น้ำน้ำสูงครับก็มาเล่นแบบนี้ก่อนปลาเล็กปลากระมังปลาสร้อยปลาขาวไปก่อนครับผมก็ได้หลายแต้มอยู่ครับวันนี้ก็เดี๋ยวชุดนี้หมดก็ เห็นนะครับเดี๋ยวไว้มาเจอกัน วันหน้าครับตอนนี้เดี๋ยวต้องลุ้นอีกชุดหนึ่งครับผมนะนะนี่ก็เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งแล้วครับวันนี้ก็คงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีลาไปก่อนครับเดี๋ยวไปดูผลประกอบการได้กี่แต้มครับไปก่อนครับสวัสดีครับ ดูผลประกอบการครับผมแต้มครับ พอได้ทอดครับ เก็บ สบายกว่า ตายเลย